ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้นะคะ ตาเลี้ยงหรือว่าพ่อของนางบีคุณตาบอกว่าอยากกินผัดกะเพราว่าซั่น ก็อยากให้นางบีสั่งให้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่นเห็นว่าลูกน่ะยากนะคะ แล้วก็เพิ่นบ่อยากรบกวนเวลาปานใด นางบีก็เลยบอกว่าโอเค งั้นพ่อรอหนูแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูสิเข้าไปเบิ่งว่าข้างในอ่ะมันมีอีหยังแน่ เปิดเข้าไปในตู้เย็นค่ะทุกคนค่ะ นางบีก็เลยเห็นหมูค่ะ ก็เลยจัดการบอกเพิ่นว่า รอหนูแป๊บนึงนะจ๊ะคุณตาจ๋า เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ พอหลังจากนั้นนะจ๊ะก็เห็นเนี่ยแหละค่ะทุกคนคะ ตามขั้นตอนที่เฮ็ดอยู่เนี่ยค่ะ ผัดกะเพรามันเป็นอะไรที่ผัดง่ายมากนะคะ แต่การที่จะผัดให้อร่อยนั้นต้องอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ ถ้าเราใช้ของไม่ค่อยดี รสชาติก็เปลี่ยนได้นะคะทุกคน และกะเพราที่เห็นนางบีเด็ดอยู่นี่ตอนนี้นะคะ ก็คือกะเพราที่เก็บมาจากสุรินทร์นั่นเองค่ะ เป็นกะเพราที่หอมมากๆ กลิ่นหอมมากจริงๆค่ะ บอกเลยว่าผู้ใดได้กินกะเพราต้นนี้นะคะ ติดใจเบิดซุคนแน่นอน เพราะว่ากลิ่นหอมจริงๆค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่พริกให้เพิ่นเผ็ดหลายจ้ะ ใส่ไปประมาณ 5 เม็ด 5 หรือ 4 หื้อหนึ่งหั่น จำบ่ได้คือกันค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ลองกลับไปเบิ่งเด้อ นางบีก็ได้ทำการนะคะ เจียวหอม เจียวพริกให้มันหอมๆจ้ะ เสร็จแล้วก็ได้เอาหมูที่หั่นไว้นะคะ ลงกระทะผัดไปผัดมาค่ะหมู่เจ้าค่ะ ผัดไปผัดมาจั่งใดเห็นหมูตอนนี้ตอนหนึ่ง บาดใดแท้ข่อยหั่นหมูหยิบขึ้นมาบ่เบิด หมู่เจ้าเอ๋ย ก็เลยได้ปิดแก๊สไว้คราวหนึ่งค่ะ เอาหมูออกมาหั่น นี่แหละเนาะ มนุษย์คนเฮามีผิดพลาดบ้างนะคะ ทุกคนให้อภัยด้วยนะคะ ก็ผัดต่อค่ะ บาดนี้เปิดไฟแล้วก็ผัดต่อค่ะ แล้วนางบีก็เลยได้ถามพ่ออีกนะคะ ว่าพ่ออยากสิกินอันไข่ดาวนำบ่ เพิ่นก็บอกว่าเออ กินอยู่นะคะทุกคน ผัดไปได้สักพักหนึ่งตอนที่หมูเกือบจะสุกแล้วนะคะ นางบีก็ได้ทำการใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ บ่ว่าสิเป็นซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะหมู่เจ้า ซอสอันอีหยังก็ซอสถั่วเหลือง ซอสภูเขาต่างๆนั่นแหละค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะหมู่เจ้าขา เพื่อรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นางบีแถมยังใส่รสดีอีกพุ้นเด้หมู่เจ้าเอ๋ย ทุกคนก็สิเห็นเนาะว่าอาหารของไทยเฮาแต่ละเมนูส่วนมากโซเดียมเต็มเปี่ยมเลยค่ะหมู่เจ้าขา มีโซเดียมในแทบจะทุกเมนูนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งพอหมูสุกได้ที่นะคะ ก็โรยผักกะเพรา ผักกะเพราค่ะ ลงมานะคะ แล้วก็ผัดให้กะเพราสุกแน่ค่ะ จักหน่อยนึงนะคะ ทั่วๆไป พอได้การได้ที่แล้วนางบีก็เลยย่างไปตักข้าวไว้ให้คุณพ่อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยนะคะนางบีก็บอกว่า เออ ฉันก็สิได้อันทอดไข่ดาวให้เพิ่น ว่าจั่งซี้ ตักราดไว้ให้เพิ่นค่ะ ตักอันราดข้าวให้เพิ่นกินง่ายๆ ไปเลยค่ะ ส่วนที่เหลือในกระทะก็เอาไว้ให้คุณยายค่ะ เดี๋ยวสิเกิดอาการน้อยจงน้อยใจอีกเด้หมู่เจ้าเอ๋ย ว่าลูกเฮ็ดให้แต่พ่อ โอ้ ผู้เฒ่านี่คือเด็กน้อยหั่นล่ะหมู่เจ้าเอ๋ย อันนี้ก็เป็นไข่ดาวที่นางบีทอดให้พ่อก่อนค่ะ เพื่อให้เพิ่นได้กินข้าวได้กินยาเนาะ เนื่องจากพ่อนางบีมีโรคประจำตัวหลายโรคเลยค่ะหมู่เจ้าขา หลังจากที่ได้เตรียมอาหารใส่จานไว้ให้พ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ นางบีเองก็ได้มาชงกาแฟ Be Easy Espresso Be Low So นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยในการลดนะคะหมู่เจ้าค่ะ โซเดียมในร่างกาย นางบีชงไว้ให้เพิ่น เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นสิได้กินกาแฟโตนี้ ขับโซเดียมออกจากร่างกายจ้ะ แต่ว่านางบีได้ใส่ให้อ้ายสติ๊กนะคะ เป็นผู้ยกกับข้าวออกมาให้ค่ะ บอกให้นั่งกินข้างใน เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากสูดบรรยากาศข้างนอก เจ้าอยากสูด PM 2.5 ติพ่อ <laughs> เพิ่นก็คุยกับอ้ายสติ๊ก เพิ่นอวยพรให้นะคะว่า ให้นางบีให้อ้ายสติ๊กมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพิ่นอวยพรให้ลูกพุ้นเด้ กินไปก็ย่องไปว่า กับข้าวมื้อนี้อร่อยที่สุดเลยพุ้นเด้ พ่อข่อยปากหวานคือหยังนี่ตั๊วหมู่เจ้าเอ๋ย ก็ให้เพิ่นกินนะคะ ประมาณส่ำนี้แหละค่ะ อาหารบ่ให้กินหลายปานใดค่ะหมู่เจ้าค่ะ พยายามควบคุมอาหารให้พ่อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีโรคหลายเนาะ หลังจากที่เพิ่นได้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ นางบีก็เลยบอกว่านี่กาแฟเป็นวีโลโซลดโซเดียม เพราะว่ากับข้าวที่เฮ็ดไปน่ะ มันอาจสิมีพวกโซเดียมหลาย อยากให้พ่อกินตัวนี้แล้วขับออก ตัวจะได้ไม่บวมแบบนี้นะคะทุกคน แต่กาแฟตัวนี้ถ้าใครกินก่อนอาหารนะคะหมู่เจ้าขา รับรองแน่นอนค่ะว่าข้าวในจานเจ้า ข้าวในหม้อเจ้าบูดค่ะ